สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันมื้อนี้มาตามตัวเลขอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง งวดว่าหันผู้ใดโชคผู้ใดมาเนี่ยจ้าหนึ่งเก้าเขาตรงตรงเต็มเต็มจ้า บ่ได้กลับยากวิ่งแปดกับเก้ากับเขาของอาจารย์เด้อค่ะ พี่น้องอาจารย์โทรมาว่าสิโค้งสุดท้ายโทรมากับบ่รับสายก็เลยบ่ได้โค้งสุดท้ายผัดมาหาอาจารย์มื้อนี้ อาจารย์ป่วยอีกแล้วจ้ะจ่อยข้าวบ่กินสงสัยตั้งแต่สาวบ้านนามาเฮ็ดคลิปตั้งแต่ฝันดีว่าฝันว่าคนเอาเงินมาให้นั่นล่ะ จากพุ่นมาสาวบ้านนาโทรมากับบ่รับ มือเลขออกโทรมากับบ่รับก้อนมือเลขออกโทรมากับบ่รับ มื้อวานนี่โทรมานำ ไข้จ้ะเสียงกับบ่มีแฮงกับบ่มี ข้าวกับบ่กิน บังคับให้ไปหาหมอกับบ่ไป ผู้เฒ่าจังไดมาเว้ายากแท้เนาะ แต่ว่ากะได้แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ย รอแน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์ท่านได้มีแฮงที่สิเฮ็ดให้ บ่เกินมือสองมือดอกจ้า อาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิ เฮ็ดให้อยู่แต่ว่า เพิ่นจะพยายามกินข้าวบ่เพิ่นกินข้าวต้มหลายๆสาวบ้านนาก็เลยซื้อพวกผลไม้ค่ะแล้วก็นม มาฝากมาตอนกับโอวัลติน บอกอาจารย์ว่าให้กินข้าว ถ้าบ่กินนี่โอ้ยข้าวแห่งอากาศร้อนๆค่ะคนนอนไปซื่อๆก็มี ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยล่ะจ้ะ ก็มาจอบดูอยู่เด้ค่ะแต่อาจารย์เพิ่นดื้อ ข้าวก็บ่กิน มื้อนี้ซื้อบักส้มซื้อผลไม้ที่พอออกรสส้มแหน่จักหน่อยมาให้ก็กินก็ กินได้อยู่เด้ล่ะจ้ะ แต่ก็ตามนั้นเด้อค่ะก็แจ้งข่าวผู้รอตามติดตัวเลขอาจารย์เนี่ยก็ได้ค่ะ สาวบ้านนากะมาตามให้แล้วแต่ว่าบ่ขอออกคลิปอาจารย์เด้อค่ะเพราะอาจารย์จ่อยโพดไหมค่ะ นอนอยู่เป ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวแจ้งข่าว เอฟ ซี แต่ว่าตัวเลขได้แน่แน่นอนเด้อพี่น้องรอไปก่อนจ้าบ่เกิน สองสามมื้อดอกอาจารย์ว่าจะเฮ็ดให้ ก็เริ่มกินข้าวแน่ได้จักหน่อย แต่ก็แปลกเด้อค่ะอาจารย์ไข้มาเป็นจะสองเดือนแล้วเด้พี่น้องแต่บ่หาย ไปโรงพยาบาลก็หมอก็ว่าบ่เป็นหยัง แต่คันว่าบ่เป็นหยังก็คือบ่ทันได้เซาอยู่แหมค่ะคืออาจารย์เพิ่นจะ เหนื่อยง่าย แล้วก็กินข้าวบ่แซ่บคือบ่อยากกลืนข้าวเลยค่ะแต่ว่าถ้านมนี่กินได้แน่นิดหน่อยถ้าผลไม้ก็กินได้เรื่อยๆเบิดมื้อจั่งซี้แหมจ้ะ วันนี้สาวบ้านนาก็เลยซื้อผลไม้มาฝากมาต้อน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี คนใดเนาะค่ะโทรมาหาอาจารย์ถ้าอาจารย์บ่รับอย่าโกรธอย่าเครียดให้อาจารย์เด้อค่ะอาจารย์บ่สบายหลายอีหลีค่ะถ้าผู้ใดเห็นตอนอาจารย์ตอนนี้ก็สิตกใจอยู่ค่ะเพราะว่าผอมมาก คือจ่อยหลายนะคะ สาวบ้านนาก็แจ้งข่าวให้ฟังเนาะค่ะ ตัวเลขได้แท้แน่นอนสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ย แต่รอให้อาจารย์ดีขึ้นก่อนสาวบ้านนาจะเกาะติดสถานการณ์ให้เรื่อยๆก็นั่นล่ะค่ะ หรือว่าผู้ใดสูกผู้ใดมันก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อค่ะแม่นว่าสาวบ้านนาบังคับให้อาจารย์ไปหาหมอใดก็ โอนค่ายามาให้อาจารย์เนี่ยค่ะถ้าแม่นว่าจังใดก็ได้บาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทมีค่าเบิดจ้า ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะแต่สาวบ้านนามาหากะใส่มือให้อยู่ตลอดเนาะค่ะเพราะว่าก็คือว่าล่ะค่ะ รู้จักกันก็อยากให้เพิ่นแบบไปหาหมอรักษาดูแลเจ้าของประมาณนั้นไหมจ้า สำหรับตัวเลขก็คงจะได้เหมือนเดิมเด้อค่ะสาวบ้านนา confirm แต่ว่า จะบ่ฮู้ว่าสิได้ตัวใด มือใดแต่ว่าอาจารย์ว่าจะ พยายามเฮ็ดให้ก็น่าจะบ่เกิน สองสาม มื้อเนาะ อาจารย์ มื้อใดสิมีแฮงเฮ็ดเลขให้ จักสองสามมื้อว่าซั่นอาจารย์ว่าค่ะก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะกินผลไม้อยู่สาวบ้านนาซื้อผลไม้มาให้ กะตามนั้นเด้อค่ะแจ้งข่าว ผู้ใดว่าบ่เห็นคลิปก็กดติดตามไว้ก่อนค่ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนถ้าแม่นสาวบ้านนาได้ลงคลิปก็จะแจ้งเตือนขึ้นทันที เนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับตัวตัวเลขอาจารย์เนี่ยก็ งวดนี้ก็เข้าถึงเลขวิ่งและเข้าเลขถึงเลขจับคู่เด้อค่ะแต่อาจารย์เนี่ยเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่ามันเป็นหวยสูตรหวยคำนวณเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาจอบซ้อม บ่แม่นว่าตุ่มตุ่มเด้พี่น้องจอบซ้อมเบิ่งค่ะทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวง ขนาดสาวบ้านนาก็ยังบ่ถือค่ะขนาดอยู่กับอาจารย์เนี่ยแท้ๆ ก็ยังบ่ต่อยเอาเลยค่ะ ขนาดอาจารย์ว่าฝันดีเด้อมีคนเอาเงินมาให้บักอย่างหลายก็บ่เอานำเพิ่นจ้ะ แต่หลาย เอฟ ซี ก็บอกว่าถ้าฝันว่าได้เงินจะเสียเงินสาวบ้านนาก็ว่า บางคนถ้าฝันว่าได้เงินอาจจะได้เงินคือจังเพิ่นว่าแต่ว่าบางคนถ้าฝันว่าได้เงินจะเสียเงินอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความฝันของแต่ละบุคคลเด้ค่ะ คือเหมือนกับว่าฝันจับขี้จับหยังเนี่ยค่ะผู้ลางคนก็ฝันจังสี่จะเสียเงินผู้ลางคนก็ฝันได้เงิน เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ สาวบ้านนากะมาเกาะติดสถานการณ์ต้องงวดให้อาจารย์แล้วก็แจ้งข่าวอาการป่วยของอาจารย์ก็คือยังบ่ดีขึ้นเด้อ แต่ว่าบังคับให้ไปหาหมออยู่จ้ะจักมื้อนี้จักสิว่าจังใดว่าบ่ไปพะนะ แต่ว่าร่างกายพร้อมจ้ะ ก็เป็นห่วงอาจารย์เนาะค่ะเนาะก็อยากให้หายไวๆจ้ะ ก็ให้พี่น้อง แฟนช่อง เอฟ ซี ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันมาเด้อค่ะเด้อ แต่กะ ขอฝากกะอย่าเพิ่งโทรรบกวนอาจารย์เด้อจ้า เพราะว่าอาจารย์ว่าคนโทรมาหลายหลายค่ะต้องตะเลขออกคนก็โทรมาหลายก็คืออาจารย์บ่รับเลยเด้อค่ะคือแบบเมื่อยนะคะบ่สามารถบ่ได้จะจะบ่แน่ค่ะบางบางคนอาจารย์อาจจะรับแต่ก็บ่ได้รับทุกคนจังซี่แม่จ้าคือเหนื่อย ก็อยากตะนอนจังซี่แม่จ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดเห็นอาจารย์ตอนนี้ก็ผอมมาก ผอมอีหลีจ้ะ ค่ะสาวบ้านนาก็แจ้งค่ะเราเด้อสำหรับอาจารย์เนี่ยค่ะ อ่ากะบ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้มา มาติดตามให้เพราะว่าผู้ลางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะว่าเป็นหยังโทรหาอาจารย์เนี่ยคือบ่รับอาจารย์บ่สำบายหลายจ้ะ นั่นล่ะค่ะ จ้า โทรมาบักบ่แม่นน้อยๆค่ะอาจารย์เสียงก็บ่มีเด้อค่ะแหบ ก็พยายามเว้ากันค่ะก็ตามนั้นล่ะค่ะแจ้งข่าวแล้ว ก็ให้ติดตามช่องสาวบ้านนาไว้ก่อนค่ะจังได้ในแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์เพิ่นก็จะพยายาม ฟื้นกินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดสูตรให้เด้อค่ะแต่ขอให้พี่น้องอย่าเพิ่งโทรมาเด้อค่ะอาจารย์ถึงแม้นว่ารับเพิ่นก็บ่สามารถจะเว้าได้หลายปานใดค่ะเพราะว่าเพิ่นเมื่อยกินข้าวบ่ได้ตอนนี้ก็คือกินแต่นมกับผลไม้แต่ว่านมก็กินได้นิดๆน้อยๆจ้ะ นั่นล่ะค่ะตามให้แล้วต่องวด รอเด้อค่ะรอกดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสู้ผู้ใดมันก็ดีใจนำค่ะ ผู้ใดโอนเงินมาหาอาจารย์ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์ว่ามีคนโอนเงินมาให้อยู่จ้า ก็ขอบบุญขอบคุณแทนอาจารย์จ้ะจ้ะ จะบังคับพยายามบังคับให้อาจารย์ไปหาหมอให้ได้ค่ะแต่ว่าจะไปบ่ไปนั่นก็ รอเบิ่งอีกค่ะเพราะว่าดื้อคักจ้ะอาจารย์ก็ได้ปีนี้ก็ หกสิบหกค่ะอาจารย์หกสิบหกย่างเข้าหกสิบเจ็ดประมาณนั้น เอาค่ะคลิปนี้ก็บ่บ่หลายใหญ่ห่างค่ะแจ้งข่าวอาจารย์เนี้ย กะ ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ จริงๆเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปพอกันคลิปหน้าค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก กดรอจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ